ฮัลโหล สวัสดี กลับมาเจอคลิปหยกแล้วนะครับ ขอปรับกล้องนิดนึง ไม่ได้อัดคลิปมา สองสาม วันอยู่ๆจุดที่ตั้งมีปัญหาเลย โอเค คลิปนี้เรามา reaction อีกแล้วนะครับ รู้สึกไหมว่ามันเอียงๆ ขอปรับอะไรอีกนิดนึงนะครับ sorry นะครับทุกคน โอเคไอตัวปรับขาตั้งมีปัญหา แป๊บเดียวนะ ขอเวลา ทุกคนอีกสิบวิ โอเค หายเอียงแล้ว โทษทีครับ คลิปนี้ออกมา reaction กันแล้วครับผม ตัวอย่าง YouNeverEatAlone เมื่อความเหงาและความหิว ตัวเท่าบ้านครับ อี พี ที่สองนะ เป็น final อี พี นี้จบแล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเราก็อยู่กับซีรีส์เรื่องนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ก่อนเราจะไป reaction แล้วดูพร้อมๆกันนะครับผมอยากฝากทุกคนช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะครับ รวมถึงถ้าไม่รบกวนเกินไป ฝากไปกด follow ทาง Instagram ด้วยนะครับ ไปดูกันเลย
ตั้งใจฟังเราดีๆนะ เราชิมอาหารได้แล้วเฮ้ย
โอ้ยมีกินข้าวคนเดียวได้แล้วเว้ย
เรื่องแหละ ที่จริงเราแค่ต้องการใครสักคนมาเป็นเพื่อน นั่งอยู่ข้าง
ปิดเทอมเรากลับบ้านนะ
เอ้า
ๆงั้นเรามากินมื้อสุดท้ายให้อร่อยที่สุดกันไหม
นี่เดี๋ยวไม่อยากหายจากการกินข้าวคนเดียวไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
เราแค่คิดว่าเราคงทำไม่ได้อะก็มิกเป็นคนที่สำคัญที่สุดไง
ชิป โอเคครับ จบแล้วอย่างรวดเร็ว อ่ะสรุป อี พี สุดท้ายก็น่าจะเป็นตามที่เราคาดคาดการไว้คือ เดี่ยวก็น่าจะหายจากการทานข้าวคนเดียวไปได้ก็จะทานข้าวคนเดียวได้แล้ว ส่วนเนื้อเรื่องน่าจะไม่ได้ปูไปทางซีรีส์วายมากๆนะตรงที่สองคนได้เป็นแฟนกันรักกันอะไรเงี้ย ก็คงจะน่าจะเป็นแบบ best friend ประมาณนั้นนะทางจากดูจากเดาจากตัวอย่างเนี้ย แล้วก็คงน่าจบว่าจบภาคแล้วก็กลับไปอยู่บ้านอะไรเงี้ย แบบปิดเทอมอะครับผม ก็แยกย้ายกันไป ไม่แน่ใจว่าจะมีซีซั่นสองไหม เพราะว่าเรื่องเนี้ยมันเหมือนว่าเกิดขึ้นเพราะยันวายุนอะเพราะมีสปอนเซอร์มาให้ทำซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาดังนั้น ถ้ากระแสดีก็อาจจะมีซีซั่นสองให้เห็นกัน ก็ต้องรอลุ้นกันไปว่าจะเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมหยกเชื่อว่าน่าจะมีซีนฟินๆของเดี่ยวกับมิกในซีรีส์ใน อี พี นี้ให้เราดูเยอะเลยแหละ เพราะมันกำลังจะจบแล้ว เรามาดูพร้อมกันทาง AISPLAY นะครับผมตอนสามทุ่มวันอังคารแล้วหยกจะเดี๋ยวคง reaction เลยในคืนนั้น และออนให้ทุกคนดูกันในวันพุธเหมือนเดิมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บาย